นานทีจะได้ร้องเพลงสตริงบ้างนะ <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าจะร้องแต่แบบ ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งหมอลำนะคะใครที่แบบติดตาม กีตาร์ตั้งแต่ยังไม่เข้ารายการนะคะไป สอดส่องดูในช่องทาง TikTok ก็จะเห็นแบบ กีตาร์ร้องแต่เพลงสตริงนะคะแต่กี้ก็ร้องแต่เพลงสตริงเพลงฝรั่งเพลงสากลผลเด้ <laughs> เพิ่งได้มาร้องแนวเพลงลูกทุ่งตอนมาประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะใครที่ยังไม่เคยฟังก็สามารถเข้าไปย้อนฟังแบบคลิปเก่าๆคลิปเพลงเก่าๆในช่อง YouTube กีต้าร์นิภาพรก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok กีต้าร์นิภาพรนะคะเข้าไปฟังได้เลยนะคะแต่ก่อนก็ร้องแต่เพลง สไตล์ยุค 90 80 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปฟังได้นะคะอ่ะเพลงต่อไป โอเคค่ะ เพลงนี้เป็นบทเพลง cover นะคะ เพลงยื้อนะคะ ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยนะคะครั้งแรก โอ้โหเพลงเข้ากับบรรยากาศมาก <laughs> ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เขาทั้งสองยังอยู่ แต่เมื่อนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้ายหรือ บ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวังตั้งคอย เมื่อยหรือว่ายังท้อ ก็ยังมี เจ้า ยื้อเอาไว้สำได้บ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา บังสายตาเจ้ากะหัวกำลังสิลา ไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวลา ตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญแต่มันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้ บ่จากกันมื้อนี้ก็จากกันมื้อหน้าคือเก่า บ่มีหยังมาการันตีได้ดอกว่าเฮาสิบ่ มีชีวิตอยู่ <laughs> คำคมก็มา ขอบคุณค่ะ ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไป ใจ สิขาด ความเยือกเย็นเพลินใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์และชีวิตคงบ่สำคัญแต่มันสิยื้อเจ้าไว้ ความเยือกเย็นเพลินใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์และชีวิตคงบ่สำคัญแต่มันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้ ขอบพระคุณค่ะโอ้ยเกือบร้องไห้แล้วเมื่อกี้ <laughs>